วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเลขทักษาพารวยของครั้งนี้จะเป็นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเลขเด่นเป็นเลขอะไร วันที่หนึ่งธันวาจะตรงกับวันศุกร์ เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยตัวเลขหกเนี่ยยังไงนะคะก็ต้องมา แต่ว่าเมื่อออกมาวันศุกร์ตัวเลขที่เด่นๆและมีอิทธิพลเป็นเลขที่รับทรัพย์รับโชคก็จะเป็นเลขสองแล้วก็เลขเจ็ดนะคะสองตัวนี้จะเป็นเลขของโชคลาภทีเดียว ส่วนตัวเลขอื่นๆเนี่ยก็จะมีเลขสามเลขห้าเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดนะคะซึ่งจะเป็นเลขที่ทรงอิทธิพลด้วยเช่นกัน เรามาจับคู่กันค่ะว่าเด่นๆในการจับคู่จะเป็นอะไรกันบ้าง อาจารย์ลักษณ์จับคู่สองตัวเลยนะคะก็เป็นเลขสามกับเลขสอง เลขหกสองค่ะสองแปด สามแปดแล้วก็ห้าหกอันนี้เป็นชุดหนึ่งส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะก็จะมีเลขห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดสาม เจ็ดแปดแล้วก็สามหกอันนี้ก็เป็นชุดสองนะคะทีนี้ถ้าถามว่าสองชุดเนี่ยถ้าจะให้เลือกอาจารย์ลักษณ์จะเน้นเรื่องของสามสองเป็นตัวหนึ่ง หกสองค่ะแล้วก็สองแปด ส่วนชุดนี้นะคะที่เลือกก็จะเป็นห้าเจ็ด เจ็ดสาม นะคะแล้วก็เจ็ดแปด อันนี้คือตัวเลขที่อยู่ในใจแล้วก็เป็นตัวเลขที่น่าจะมาเน้นเลยค่ะเป็นเลขของโชคลาภเป็นเลขของการเงินโดยเฉพาะของวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ได้ชมคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยรับทรัพย์รับโชคได้เฮงได้ปังกันทุกคนครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะคะกับในเรื่องของทักษาพารวยกับอาจารย์ลักษณ์ค่ะ
MThai Application Community ที่สายมูห้ามพลาด คอนเทนต์สดใหม่สำหรับสายมูที่อัปเดตทุกวัน วอลเปเปอร์แก้ชงเสริมมงคล ให้เฮงตลอดปี รู้ทันดวงปรึกษาดวงชะตากับหมอดูคุณภาพได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปฏิทินดวงชะตาฤกษ์มงคลครบจบใน หนึ่ง ปี สถิติเลขสลากแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ทำนายฝันสุดแม่น ตอบทุกเรื่องที่คุณฝัน MThai Application มูครบจบในแอปเดียว